ก็มาอยู่กับคนอหมูวอเหมือนเคยเนาะวันนี้ผมก็จะมาทำการ ตีวอนะครับผมก็ ตอนนี้วอก็เวลาเหลือประมาณ 3 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับผมตอนนี้เขาก็นำเราอยู่ที่ 25 ดาวตีเราไป 11 ดาบนะส่วนฝั่งเราก็ตีไป 1 ดาบนะครับได้มา 2 ดาวเนาะก็เป็นบ้าน 1 ที่ไปตีนะครับผมก็ได้ 92% นะครับผมไม่ได้ 3 ดาวเนาะก็ได้แค่ 2 ดาวแล้วก็ 92% นะครับผมเราก็จะมาทำการโจมตีนะครับ ก็ทหารส่วนที่ผมจะไปตีในรอบนี้นะผมก็ใช้เป็น บาบา1ตัวนะครับผมธนู2ตัวซุปเปอร์ระเบิด1ตัวนะครับพ่อมด3ตัวนะแล้วก็ใช้เป็นยักษ์ไฟฟ้า2ตัวแล้วก็หมูยังเวลไม่ตันนะครับผมยังเป็นเวล11อยู่เนาะก็ใช้ไป37ตัวนะครับผมแล้วก็ระบา1ตัวเนาะสูตรนี้ผมก็ เป็นสูตรที่ผมกำลังทดลองนะก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาวเนาะก็แบบ เพิ่งจะลองทดลองสูตรหลายๆสูตรเนาะแบบว่าสูตรไหนมันโอเคผมก็ จะเป็นการบันทึกสูตรไว้นะครับแล้วก็เอาไว้โจมตีเนาะแล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นนักล่าค่าหัว3ตัวนะครับผม ส่วนน้ำยาที่ผมใช้ก็จะเป็นน้ำยาล่องหน6ขวดนะครับแล้วก็น้ำยาโคลนที่ขอมา1ขวดเนาะแล้วก็ยาแช่1ขวดยาม่วง1ขวดนะครับแล้วก็ยาเหลืองเนาะ1ขวดนะครับผมส่วนทหารแคนผมก็ใช้เป็นซุปเปอร์ธนู ชุดทหารแคนแล้วก็ผมจะใช้เหมือนที่ผมใช้ชุดสายอากาศโจมตีเนาะก็เหมือนที่เอาไปโจมตีสายมังกรครับก็จะแตกต่างตรงที่ ผมใช้หมูนะครับในสูตรนี้เนาะก็จะใช้หมูใช้ยักษ์ไฟฟ้านะครับเป็นสายพื้นกึ่งสายอากาศเนาะ ก็คืออีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสายอากาศนะครับแต่ว่าต่างจากชุดนั้นก็จะเป็น มาชุดนี้ก็จะเป็นสายพื้นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะก็ ลองเปลี่ยนในหลายสูตรนะครับผม โอเคครับก็ไม้แรกของเรานะผมก็จะตีบ้านลำดับ3นะครับผม ผมก็เข้ามาดูบ้านลำดับ3เนาะ หน้าตาบ้านลำดับ3นะครับผม เขาก็ใช้เป็นป้อมนกไว้ตรงกลาง เสามรณะ ติดบ้านนะครับใกล้ๆบ้านเนาะแล้วก็อินฟโนสายเดียวนะครับทั้ง3เสาเลยเนาะ เขาก็จะวางเครื่องยิงห่างกันนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ ก็ถ้าทำลายได้ก็น่าจะเสาเดียวนะครับในการ เข้าไปใช้ซุปเปอร์ธนูนะ โอเคครับผมก็จะทำการโจมตีเลยนะครับผมก็ จะได้กี่ดาวนั้นก็มารอชมกันนะก็สูตรนี้ผมก็จะขออนุญาตกดใช้น้ำยานะเพราะว่าทหารผมยังเวลไม่ตันนะหมูนะครับเพราะว่าหมูผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้หมูเนาะก็ยังอัพอยู่นะครับก็ยังอัพไม่เสร็จเนาะก็เลยต้องกดใช้น้ำยาเพื่ออัพเลเวลให้เป็นเลเวลตันนะครับผม โอเคครับแล้วก็มาดูกันนะสูตรนี้ว่าผมตียังไง ว่าเราจะได้3ดาวไหมครับในไม้แรกของเราโอเคครับลุยกันเลยนะ ก็ขออนุญาตตีก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องเบาเสียงความดังของการโจมตีเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเวลาที่ผมพูดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ โอเค เพราะว่ารู้สึกว่า เห็นน้องๆบางคนบอกว่าเสียงเพลงหรือว่าเสียงในเกมมันบางครั้งมันก็ดังกว่าเสียงที่ผมพูดนะครับ ก็จะพยายามเบาลงเนาะ โอเคครับเราทำการเบาลงแล้วเราก็จะทำการโจมตีนะครับ แล้วก็มาดูกันไม้แรกของผมว่า จะได้กี่ดาวนะ โอเคครับก็ทำการเริ่มโจมตีกันเลย แล้วก็เช็คทหารก่อนครับใช้เป็นปู่วอร์เดนเดินพื้นนะครับผมไม่ใช่สายอากาศเนาะไม่ต้องให้มันลอยนะก็ตั้งเป็นเดินพื้น ก็เช็คทหาร โอเคบูทน้ำยา ส่วนเลเวลทหารผมก็ เลเวลฮีโร่เนาะยังไม่ตันครับผมก็จะไม่ boost นะ boost แค่เลเวลทหารนะครับ โอเคครับเราก็จะทำการ ปล่อยลาวา ปล่อยเรือเหาะครับ ถึงไหมเอ่ย ทำการโคลน โอเคครับบ้านพังไปแล้วนะ โอเคครับ ที่เหลือเราก็ล่อทหารแคนออกมาก่อนนะ เพื่อที่จะฆ่าทหารแคนเขานะครับ ใช้ยักษ์ไฟฟ้าลงไป1ตัว แล้วก็ปล่อยยักษ์ไฟฟ้าดักอีกหลัง1ตัวนะครับ ปล่อยควีน โอเค ปล่อยควีนครับตรงนี้ ปล่อยหมูไป1ตัว แล้วกดใช้ความสามารถของคิงเลยนะครับ ผมก็จะเข้าตรงๆเลย ปล่อยปลาครับ1ขวด แล้วกดใช้ความสามารถของควีนนะควีนเราจะตายแล้ว ตัวเดนเราเดินช้ามากเลย กดใช้ความสามารถของ แล้วก็ปล่อย นักรบหลวงไปเก็บเครื่องยิงหินนะครับ แล้วก็ปล่อยหมูเนาะช่วงล่างนะ แล้วก็เก็บครับปล่อยฮีโร่เราเก็บของนะ เดี๋ยวเวลาไม่ทันนะครับค่อยๆเก็บนะ โอเค เราก็ได้3ดาวนะครับก็ไม่ยากเกินเนาะ แล้วก็ ในบ้านนี้เขาก็ยังป้อมไม่ตันของบ้าน15นะครับผมก็ยังมีป้อมบางอันก็เป็นของบ้าน15บางอันก็ยังเป็นของบ้าน14เนาะก็เลยแบบทหารยังเหลือเยอะเนาะ แต่ว่าสูตรนี้ผมก็ใช้ไปปล้นนะครับก็ โอเคอยู่นะเดี๋ยวผมจะ เปิดตัวที่ผมปล้นให้ดูเนาะ ก็เป็นสูตรที่ผมเพิ่งลองทดสอบนะครับนี่ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเมื่อกี้เนาะที่ผมตีวอลไปนะครับ ก็มาดูกันผมก็จะขอรีเพย์เลยเนาะ แต่ว่าสูตรนี้ครับก็คือ พยายามอย่าพลาดบ้านเนาะถ้าเราเจอบ้านไหนที่เข้ายากๆหน่อยก็ อาจจะบางครั้งอาจจะได้แค่2ดาวนะแต่ว่าส่วนมากถ้าทำลายบ้านได้นะครับผมแล้วก็ไม่โดนระเบิดเนาะตอนที่เราเอาซุปเปอร์ ธนูเราลงจากเรือเหาะนะมันก็จะทำลายได้ไม่3ดาวก็เกือบ3ดาวนะครับ มันจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะก็80บวกขึ้นเนาะเพราะว่าเราใช้หมูนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยนะว่าเราต้องดูให้ทันและดูให้ทั่วถึงนะครับเพราะว่าจะไปดูตรงจุดเดียวก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราใช้สูตรนี้มันต้องดูหลายๆจุดนะครับ มันไม่ได้ปล่อยแบบ เหมือนมังกรแล้วก็ ปล่อยลงจุดเดียวนะที่แบบแล้วก็ปล่อยคิงควีนลงแล้วก็ปล่อยปูเก็บตามหลังมังกรมันจะดูง่ายนะครับแบบนั้นแต่ถ้าแบบนี้เราต้องดูด้วยนะครับฮีโร่แต่ละตัวนะถ้าเรากดช้าบางตัวมันก็อาจจะทำไม่ให้ได้3ดาวเนาะแต่บางครั้งก็จะไม่ทัน3ดาวบางครั้งก็จะไม่ได้ด้วยเนาะ โอเคครับเราก็มาดูกันต่อนะ อันนี้บ้านก็พังลงไปนะครับผม แล้วก็ฆ่าควีนเขาได้ด้วยนะ ก็เมื่อบ้านพังลงแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าแบบตัดเนาะไม่ให้แบบมันมีช่องนะครับก็ปล่อยฮีโร่แล้วก็ ยักษ์ไฟฟ้าเราลงไปเก็บนะครับ ไปเก็บตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะตัดเนาะให้มันเป็นแบบ เพื่อที่จะกด ใช้ความสามารถได้แล้วก็ลงน้ำยาที่ครอบคลุมฮีโร่แล้วก็ทหารเราได้เยอะที่สุดเนาะ ถ้าเราไม่ตัดนะครับเดี๋ยวทหารมัน จะแตกกระจายนะก็คือหมูอาจจะออกข้าง มาฝั่งนี้แล้วไม่มีน้ำยาเนาะเพราะว่ามีน้ำยาขวดเดียวนะครับ แล้วก็น้ำยาแช่อีก1ขวดเนาะแล้วก็จะพยายามให้ตัดมุมให้มันเป็นมุมเดียวนะครับต่อให้มันเดินเป็นมุมไกลอย่างนี้มันก็ ดีกว่าที่จะให้มันแตกกระจายนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะ ทีนี้ผมก็ปล่อยหมูนะครับ ก็ผมจะไม่ปล่อยหมูหมดนะครับผมก็จะเก็บไว้ประมาณ 10 ตัวหรือว่า 9 ตัวเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยเก็บด้านบนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมูมันขึ้นไปด้านบนมากเกินไปนะ เพื่อที่จะให้มันรีบเก็บด้านล่างนะ อันนี้ผมไม่ได้กดใช้น้ำยานะครับ หมูเลเวลไม่ตันเนาะ ตอนมาตีนี้ผมก็ ไม่ได้กดใช้น้ำยาก็มาตีเลย แต่ก็ได้3ดาว เพราะว่า ในจังหวะมันโอเคครับ มันเข้าดีเนาะ มันก็ เลยแบบไม่ยากเกินเนาะ บางครั้งถ้าเราเข้าพลาดมันก็ค่อนข้างที่จะตียากนะครับ แต่ถ้ามันเป็นหมูเลเวลตันมันก็ จะดีนะครับ เพราะว่าผมยังอัพอยู่นะ ผมก็จะเอาสูตรนี้มาใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ทดลองแล้วนะ ก็สูตรนี้ก็ผ่าน ผมก็เลยจะเอามาใช้ในการไว้ตีเนาะ ไว้ตีแบบบ้านที่มันควรใช้หมูนะครับผม แบบไหนผม เหมาะกับการใช้สายพื้น ผมก็จะใช้เป็นหมูไปตีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คู่กับมังกรเนาะ เราเล่นหลายๆสายนะครับ ก็ ยิ่งจะได้แบบมีฝีมือนะครับ คือถ้าเราเล่นได้แค่มังกรมันก็จะเลือกบ้านเนาะ ก็คือ แบบเวลาเราไปเจอเราอาจจะไปแย่งบ้านคนอื่นไม่ได้เนาะ เราเจอบ้านที่แบบมันกันสายอากาศดี เราก็ตีเป็นแค่สายอากาศ มันอาจจะไม่ได้3ดาวนะ เราก็ถ้าเราตีเป็นหลายๆสาย เราก็จะไปตีบ้านนั้นได้ อาจจะได้3ดาวนะ เพราะว่าเราเป็นตีเป็นทั้งสายพื้นสายอากาศนะครับผม โอเคครับ ผมก็ เก็บ3ดาวเรียบร้อยเนาะ ในสูตรครั้งแรกนะครับ ก็คือ บ้านเมื่อกี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเอาไปตีแล้วนะ ก็ได้3ดาวเลยนะ ก็เลยแบบว่าสูตรนี้มันโอเคนะผมก็เลย ทดลองเอามาใช้ ในการตีวอลด้วยเนาะ โอเคครับ ก็ ผมก็จะทำสูตรเตรียมไว้นะ เมื่อเราเลือกสูตรทหารได้นะครับ เวลาเราทำสูตรทหารเนาะ เราก็จะมาตรงที่ฝึกด่วนเนาะ ตรงนี้ครับ ถ้าเราบันทึกไว้ แล้วเราก็เวลาเราต้องการใช้ เราก็สามารถมากดฝึก เราต้องการชุดไหนเราก็สามารถมากด ฝึกได้เลยนะครับ ก็จะได้ใช้สูตรนั้นเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลืมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นที่บันทึกทหารนะ โอเคครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้ตีให้ดู ทุกบ้านเนาะ